สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราครับ ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานจาก Honda ที่มาพร้อมกับความ cool สุดๆ และแนวคิดที่ล้ำยุคเกินกว่าใครจะคิดถึง มันคงหนีไม่พ้น เจ้ามินิไบค์ตัวจิ๋วคันนี้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Honda Motocompo ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง สำหรับวัยรุ่นยุคนี้ อาจจะแค่เห็นว่ามันน่ารัก แต่รู้ไหมครับว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ แต่มันคือ TrunkBike หรือมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเพื่อเก็บในท้ายรถยนต์โดยเฉพาะ ใช่ครับ Motocompo เกิดมาเพื่อเป็นคู่หูของรถยนต์ Honda City รุ่นใหม่ ในสมัยนั้น Honda ต้องการสร้างนิยามใหม่ของการใช้ชีวิตคนเมือง ที่เรียกว่า Six Wheel Life ชีวิตหกล้อ แนวคิด Six Wheel Life มันเจ๋งยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณขับรถ Honda City ไปจอดที่ลานจอดในเมืองใหญ่ หรือไปถึงแคมปิ้งที่ห่างไกล แล้วติดปัญหาว่ารถยนต์เข้าไม่ถึงพื้นที่แคบๆ หรือทางเล็กๆ นี่แหละครับ คือจังหวะที่ Motocompo แปลงกาย คุณแค่เปิดท้ายรถ City และดึง Motocompo ออกมา แล้วขี่มันไปในพื้นที่ที่คุณอยากไป มันคือการขยายขีดจำกัดของการเดินทางอย่างแท้จริงในยุค แปดสิบ เพื่อให้มันเป็น TrunkBike ได้อย่างสมบูรณ์แบบ วิศวกรของ Honda ต้องคิดหนักมากเลยครับ การพับเก็บ แฮนด์รถ และพักเท้าของ Motocompo ถูกออกแบบให้พับราบลงไปได้ทั้งหมด เมื่อพับแล้วรถทั้งคันจะกลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตร และมีน้ำหนักตัวแค่ สี่สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น กันเปื้อน สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเก็บในท้ายรถมันต้องไม่เลอะเทอะ Honda เลยติดตั้งกลไกป้องกันการรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันหล่อลื่น ทำให้เราสามารถวางมันราบกับพื้นท้ายรถได้เลยครับเพื่อนๆ การยึดเกาะเพื่อความมั่นคงของ City ก็มีจุดยึดพิเศษให้เราใช้สายรัด Motocompo เอาไว้ได้ด้วยครับ ส่วนขุมพลังมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์สองจังหวะขนาด สี่สิบเก้า ซีซี ที่ให้กำลังสูงสุด สองจุดห้า แรงม้า เพียงพอแล้วครับสำหรับการวิ่งระยะสั้นๆ หรือการเดินทางในเมือง แม้ Motocompo จะผลิตอยู่ช่วงสั้นๆ แต่ด้วยแนวคิดที่ล้ำยุคและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ทำให้มันกลายเป็นของสะสมระดับไอคอน ที่มีราคาสูงมากในปัจจุบัน และล่าสุด Honda ก็ได้ปลุกจิตวิญญาณของ Motocompo ขึ้นมาอีกครั้งในชื่อ Honda Motocompacto ที่กลายเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบพับได้ แสดงให้เห็นว่าแนวคิดของรถเล็กๆ ที่สามารถพับเก็บในรถยนต์